สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับมาดูวิธีการปรับแต่งนะครับในส่วนของตัว Contact เนาะตรง Foot Bar ข้างล่างนะครับ Footer Bar ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ล็อกอินไปแล้วนะครับ จะมีแถบตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็เลือกไปที่ตรงนี้นะครับ เอาเมาส์ไปวางเนาะแล้วก็เลือกไปที่ Widget นะครับ แบบนี้นะ จากนั้นนะครับให้เราไปเลือกนะครับ ในส่วนของตัว Widget Footer นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ Widget Footer นะครับ Footer Area นะครับ แบบนี้นะเขาจะมีบอกไว้นะครับ ถ้าสมมติว่าพอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ไม่เจอในส่วนของตัว Contact เนี่ย เราก็สามารถเลือกอันอื่นได้นะ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ใน Footer Area สอง เนาะ ตรงนี้นะครับ ก็พอคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ เขาจะให้เราทำการพิมพ์ข้อมูลใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ แล้วก็ใส่อีเมล ใส่ลิงก์ได้นะครับ เนี่ยก็คือแก้ตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ก็กดอัปเดตนะครับ พอกดอัปเดตแล้วเนี่ย ตัวข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ ตัวข้างหน้าของเรานะครับ ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยเนาะ โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ